เรื่องของทับลานเนี่ยมีเอกสารออกจากคณะกรรมการวันแมปหรือคทช.ลงชื่อโดยนายประเสริฐจันทรรวงทอง ซึ่งตนเองเนี่ยเป็นเหมือนประธาน ในคณะกรรมการชุดนี้คณะกรรมการชุดนี้ทำหนังสือถึงสี่ฉบับ ฉบับแรกตรงถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมฉบับที่สองคือไปที่อัยการสูงสุด ฉบับที่สามก็เป็นที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมฉบับที่สี่ก็ส่งมาที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืช ฉบับแรกไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเกี่ยวกับการบังคับคดีรื้อถอนให้กรมบังคับคดีเนี่ยชะลอการบังคับคดีรื้อถอน เนื่องจากคดีที่ตัดสินแล้วกรมบังคับคดีจะต้องรื้อถอน อันเนี้ยร้องขอให้รัฐมนตรีสั่งการให้กับกรมบังคับคดีไม่ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างซึ่งคดีต่างๆห้าร้อยห้าสิบสองคดี หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชโดยอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีและจับกลุ่ม เป็นกลุ่มทุนเป็นนายทุนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคดีรายใหญ่ทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบสองคดี ตอนนี้ศาลตัดสินแล้วแล้วก็มีการบังคับรื้อถอน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทอะไรต่างๆ ให้รื้อถอนแต่ นายประเสริฐจันทรรวงทองทำหนังสือไปถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ขอให้ชะลอ และเขียนไว้ด้วยนะครับทั้งนี้ไม่เป็นการแทรกแซง ระบบราชการ ฉบับที่สองส่งไปที่อัยการสูงสุดคดีนี้อยู่ในชั้นอุทธรณ์แล้ว อัยการสูงสุดนายประเสริฐทำมาจากคณะกรรมการวันแมป ในนามของรัฐบาล ส่งไปถึงอัยการสูงสุดเพื่อให้อัยการสูงสุดไม่อุทธรณ์คดี หารับสารภาพคือตนด้วยหลักฐานดูแล้วว่าตนเองเข้าไปบุกรุกแล้วไม่ให้อัยการสูงสุดอุทธรณ์ ทั้งนี้ไม่เป็นการแทรกแซง ระบบราชการรู้สึกแปลกไหม ฉบับที่สามถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชไม่ให้ออกหมายหมายเรียกหรือออกหมายค้น ออกคำสั่งเรียกผู้ต้องหาในคดีรายต่อไป ที่กำลังเข้าคิวที่จะจับกุมในคดีเนี่ย เนื่องจากเป็นประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทุกฉบับเลยนะครับเขียนว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อน อยากจะพูดแล้วก็อยากจะต่อว่าด้วยภาษาง่ายๆของภาษาของผมเนี่ย ตรงนั้นใครที่เดือดร้อนคนที่เดือดร้อนมันเป็นประชาชนเป็นพื้นที่ป่าสัตว์ป่าที่เดือดร้อน ประชาชนที่ท่านอ้างเนี่ยคือกลุ่มทุนนายทุนผลประโยชน์ร่วมกันและคนที่เข้าไปบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าผิดกฎหมาย ท่านบอกว่าประชาชนกลุ่มนี้เป็นคนที่เดือดร้อน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นฉบับที่สี่ส่งมาที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชให้ทำประชาวิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นใหม่ ฉบับที่ส่งมาที่กรมอุทยานให้กรมอุทยานจัดทำประชาวิจารณ์ขอความเห็นใหม่ที่เคยมีความเห็นทั้งหมด เก้าแสน ที่เราทำเป็นระบบออนไลน์ไปเนี่ย แล้วประชาชนทั้งประเทศเนี่ยมีความเห็น เก้าแสน กว่าคัดค้านกับคทช.หรือคณะกรรมการวันแมปที่จะเอาแนวเขตที่ออกเนี่ย ไปประมาณ แปดแสน กว่าเกือบ เก้าแสน เห็นด้วยเพียง สามหมื่น คนทั่วไปที่เป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร่วมกันเขามีความเห็นคัดค้านในการที่จะเฉือนป่าเอาตรงนี้ออก แต่วันนี้นาย ประธานคณะกรรมการของคณะกรรมการวันแมปส่งหนังสือให้กรมอุทยานทำไม กรมอุทยานก็ตอบไปชัดเจนว่าเนื่องจากคณะกรรมการของอุทยานชัดเจนแล้วว่าทำไปตามพระราชบัญญัติอุทยาน กำหนดให้ต้องทำประชาพิจารณ์กรมอุทยานทำแล้ว แล้วก็เห็นชัดแล้วว่ามีคนคัดค้านแปดแสนกว่าเสียง แต่คณะกรรมการวันแมปหรือคนจัดทำแผนที่ใหม่แผนที่ประเทศไทยมีหนึ่งเดียวเนี่ย ไม่เอา จะทำใหม่ แล้วก็แต่งตั้งเป็นคณะทำงานลงไปไปประเมินแล้ววันนี้ลงไปพื้นที่อีก ก็พยายามทำทำคนในพื้นที่อย่างนี้ถือว่าเป็นการแทรกแซงระบบราชการหรือไม่ หนังสือของนายประเสริฐจันทรรวงทอง ประธานคณะกรรมการวันแมปสคทชหรือคทช คณะสำนักงานนโยบายจัดการที่ดินแห่งชาติ อย่าลืมนะครับที่ผมพูดตรงนี้ เนี่ย มันส่ออะไรบ้าง สามฉบับเขียนชัดเจนว่าไม่ได้แทรกแซงระบบราชการหรือกฎหมาย ใดๆท่านหมายเหตุไว้ท่านรู้อยู่แล้วว่ามันแทรกแซง อ้างว่าประชาชนเดือดร้อน กำลังจะทำแนวเขตเส้น สี่สาม ตัดแนวเขตของอุทยานแห่งชาติทับลานออกไป สองแสนหก กว่าไร่ที่มันอยู่ในพื้นที่ที่กำลังจะเฉือนออกอ้างว่าประชาชนเดือดร้อน วันนี้ ในความไม่ชอบธรรมในสิ่งที่เกิดขึ้นในระบบกฎหมาย กับการรู้กฎหมายแล้วใช้กฎหมายคล้ายๆกับธนนชัยออกเลี่ยงบาลีไปเรื่อยออกซ้ายออกขวาเพื่อที่จะให้เป้าหมายของเขาคือกลุ่มทุนกับกลุ่มที่บุกรุกตัดไม้ทำลายป่าและผู้ที่ไม่ประสงค์ดีต่อทรัพยากร ไปช่วงชิงทรัพยากรเพื่อไปได้ที่ดินตรงนั้นคำถามสุดท้ายคณะกรรมการที่ตั้งคณะกรรมการไปทำงานระดับนี้ซึ่งเขาตั้งคณะกรรมการมาให้ตัดสินว่าคุณอยากได้เป็นสคสองนสสองหรือสปก คำถามอยู่ในแบบฟอร์มเลยนะ คุณต้องการเป็นสปกหรือคุณต้องการเป็นนทสอง คุณถามเนี่ย คุณถามนี่หมายความว่านั่นคือสุดท้ายแล้วที่ดินตรงนี้ สองแสนหกหมื่น จะต้องออกจากเขตอุทยานแห่งชาติทับลานคุณจะได้เป็นเอกสารสิทธิ์ นี่หรือคือความชอบธรรมต่อสัตว์ป่าและป่าไม้ของประเทศไทยซึ่งมีรัฐบาลมีคณะทำงาน และเป็นระบบแบบนี้ ผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้มีความชอบธรรมต่อทรัพยากรแน่นอน ผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศยังไม่รู้เรื่องนี้ฝากทุกคนที่ได้ยินสิ่งนี้ ส่งต่อวันหนึ่งเราต้องถึงสภาแน่นอน วันหนึ่งเราต้องถึงกรมอุทยานแน่นอนวันหนึ่งเราต้องถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแน่นอนเราต้องการพลังและเสียงของคนที่ยังรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรักความถูกต้องผมไม่ได้บอกว่ารักแต่ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ผมบอกว่าต้องรัก ความถูกต้องด้วย วันนี้ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแอบทำดำเนินการกันอยู่ในกลุ่มคนอย่างเดียว วันนี้เราเดินอยู่ในหมอกควันที่เป็นกลุ่มทุนรองรับ สถาบันแบบนี้ทั้งหมดระบบราชการถูกซื้อ ด้วยระบบกลุ่มทุนวันนี้ไม่ใช่ผมบอกว่าผมจะออกมาสู้เพียงคนเดียวผมเชื่อว่าหลายๆคน พร้อมที่จะสู้ และก็ยังไม่รู้ข้อมูลวันนี้เอาข้อมูลนี้ไปแล้วฝากแชร์ต่อแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นในสังคมนี้ด้วย ก็ต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยว่านายประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ย ท่านคิดดีและทำถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่บังคับไว้ไหม ถ้าท่านไม่ทำถูกตามระเบียบ จริยธรรม และต่างๆเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยซึ่งมีประโยชน์อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเนี่ย เห็นอยู่แล้วว่าถ้าตัดออกมีประโยชน์อยู่ข้างหน้าซึ่งการกระทำความผิดเกี่ยวกับคดีความมันเกิดขึ้นแล้วมีการตัดสินแล้วแล้วมีการดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว โดยเฉพาะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชเราออกพรบใหม่พรบอุทยานแห่งชาติสองห้าหกสองมีมาตราหกสิบสี่ ต้องมีที่อยู่ที่ทำกิน ห้ามซื้อขายเป็นมืออันนี้ถาวรแน่นอนซึ่งเป็นเรื่องดีและทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั่วประเทศเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมถึงอ้างอิงว่า จริยธรรมของนายประเสริฐจันทรรวงทอง ซึ่งทำหนังสือแบบนี้และขีดเส้นใต้ว่าไม่เป็นการแทรกแซง แสดงว่าท่านรู้อยู่แล้วว่านี่คือการแทรกแซง มันผิดจริยธรรมไหมถ้าผิดจริยธรรมหนังสือฉบับนี้ก็ถือว่าเป็นโมฆะ ผมไม่อยากให้หนังสือในการเดินเรื่องของเอกสารทางราชการมันเดินต่อไปคำถามสุดท้ายก็คือทำไมกรมอุทยานถึงไม่เห็นทำอะไรเลยเราทำเรียบร้อยแล้ว เราทำมาตราหกสิบสี่ในผืนป่าทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดป่าอนุรักษ์ สี่จุดสองเจ็ด ล้านไร่ ราษฎรมีที่อยู่มีที่อาศัยมีที่ทำกิน อยู่ในพื้นป่าอนุรักษ์โดยไม่ผิดกฎหมาย และทำเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะทับลาน ลานถูกเฉือนไม่ได้ป่าในอุทยานถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆเช่นเดียวกับสคสชหรือคณะกรรมการมันแบบกำลังจะทำในวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราทำทุกอย่างจบไปแล้วพรบอุทยานแห่งชาติสองห้าหกสองพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าสองห้าหกสองมีมาตราหนึ่งสองหนึ่ง ก็ทำเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ในป่าพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ราษฎรอยู่ในป่าอย่างถูกกฎหมาย ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเราทำจนเสร็จแล้วและก็ไม่มีใครซื้อกับเป็นมือมีการซื้อขายเป็นมือเราดำเนินคดีทุกรายไม่เว้นหน้าใครทั้งนั้น